โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็กลับมาสำหรับผมนะครับ Tei CH กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะไปรีวิวเจ้า Adam Shiny กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมรีวิวเจ้าซุด Shiny ไปนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าซุดกับอดัมเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้กันในเรื่องของอนิเมะนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูว่าอดัมของเราเนี่ย skill มันจะเป็นยังไงแล้วก็ damage จะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับอดัมก็ใครที่อยากจะดูแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคือคลิปผมเนี่ยคนดูก็หลักหมื่นขึ้นแต่ก็ถ้าน้องๆช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับก็ถ้าถึง100,000 sub อย่างที่บอกไปเราจะทำการแจก ultra lucky 10 รางวัลนะครับไลค์แจกนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเลยนะครับก็อีกประมาณ 2,600 กว่าๆนะครับก็ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องชายถ้าถึงแล้วพี่ก็จะทำการแจก game pass ตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่อยากจะบอกว่าซีรีส์ทดสอบสังคมนะครับกำลังจะมาก็คือน่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้หรือว่ามันมะรืนนี้แหละครับพี่จะทำก็น้องๆก็อย่าลืมมาร่วมได้ก็คือน้องสามารถตามหาพี่อะแต่ว่าไม่รู้จะเจอพี่หรือเปล่านะพี่จะใช้รหัสรองนะครับผมในการที่ผมจะเข้าไปทดสอบสังคมนะครับถ้าใครเป็นคนดีช่วยผมฟาร์มก็จะได้ไปเลยสำหรับ game pass นะครับก็จะดูว่าอยากได้เกมจะดูว่า game pass น้องๆก็ขาดอะไรพี่ก็จะให้ game pass ที่มันสำคัญสำหรับน้องนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูว่า EP เป็นยังไงนะโอเคก็ spoil เยอะแล้วมาก็โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าทางด้านของ Adam Shiny ดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปก่อนที่เราจะไปดูกันก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับผมสำหรับสปอนเซอร์ไป let's go ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ FDC Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น RoV และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate 8แล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate 8อีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ FDC Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด 85,000 นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน FDC Shop กันได้นะครับน้องชายโอเคครับผมเข้ามากันในคลิปแล้วนะครับน้องชายมาก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาดูอดัมก่อนว่าอดัมเนี่ย Shiny เจ้าตัวเนี้ยมัน damage เท่าไหร่นะครับก็ damage ที่ผมใช้หรือว่า damage ที่ผมได้ก็คือ 6.7 T นะครับบวกใจแอนแล้วก็เวล210 แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเวลตันเนี่ยมัน damage เท่าไหร่นะครับเอ้ยผมขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะครับ ถ้ามันไม่เพิ่มเสียงมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้อรรถรสอะไรเงี้ยครับแล้วก็เปิดเอฟเฟกต์กันโอเคมา อยู่ไหนวะด่านสุดท้ายครับผมแล้วก็เป็นชาร์ป Shiny เวลแรกอยู่ที่130ไม่ดิ430ครับทุกคนโอเคแล้วก็เวลตันนะครับอยู่ที่เอา พิมพ์ไม่ได้วะ เวลตันอยู่ที่ 21 ทีนะครับก็ถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับอันนี้แล้วก็ห่างกัน5ทีคือการที่มันห่างเยอะขนาดนี้ผมว่ามันห่างกันเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคนดูก็21กับ26ห่างกันเยอะเหมือนกันนะโอเคก็นี่คือค่า stat ของตัวคาร์ฟ Shiny ของ Adam Shiny นะครับท่านผู้ชมครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของ detail รายละเอียดดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้มีลักษณะยังไงบ้างนะครับก็จะมีเค้าโครงกล้าม six pack เป็นมัดๆนะครับทุกคนโคตรเท่แต่ว่าที่ผมชอบที่สุดนะมันคืออะไรแอปเปิลทองที่คาบอยู่ในปากครับผมแต่ว่าโดนครับเห็นลูกตาเปล่าลูกตาเรืองแสงโคตรเท่อดัม Shiny คิดเอาคนดู และที่สำคัญนะครับยังเป็นแนวเหมือนพระพุทธเจ้าเพราะว่าอันนี้ตอนแรกเขาเป็นอยู่สวรรค์ใช่ไหมเขาก็โดนเนเทศตกลงมาถูกป่าวะถ้าผิดผมขอโทษด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนแล้วก็จะมีออร่าสีขาวค่อนข้างที่จะจ้าบนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเทวดานะครับอันนี้ผมไม่รู้นะเหมือนแบบอยู่ในสวรรค์นะครับเหมือนแบบได้ตายไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมเดาแต่ก็เท่เหมือนกันครับสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับแต่ผมชอบที่สุดก็คือลูกตาสีทองทองนะครับแล้วก็จะมีแอปเปิลผมชอบแค่นี้แหละแล้วก็ซิกแพคกล้ามัดถือว่าโหดนะครับแล้วก็เท่โดยรายละเอียดแล้วรวมถือว่าโอเคกว่าชุดนะครับเพราะว่าผมชอบอดัมด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับก็ดูเดี๋ยวลองเอามาเทียบกับศิวะดูนะครับว่ามันจะฟิตขนาดไหนนะครับแบบว่าเทียบกันอ่ะโหลองศิวะโหดกว่าเยอะเลยไม่ใช่โหดกว่าเยอะตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโอดินดูว่าโอดินจะตัวโอดินมันตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะมันตัวเล็กแต่ว่าโอดินเนี่ยมันเป็นบอสใหญ่สุดนะครับของด่านใหม่นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปนี่เลยครับผมจะวัดโอดินเดี๋ยวดูว่าเทียบเท่าหรือเปล่ามันไม่ เล็กนะ ใหญ่เหมือนกันนะแต่ถือว่ามันดูแบบหลายมือมันเลยดูใหญ่กว่าหรือมั้งโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการรีวิวเลยดีกว่านะครับว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคผมจะเริ่มเข้าไปใกล้และกดตีเลยแล้วกันอันนี้เป็น passive Giant นะครับก็จะเดินช้านิดนึงแต่ว่า damage เพิ่มมา 65% ก็ค่อนข้างแรงนะครับคนดูไป เอาตี1 2 3ขอสัก6ทีไป4 5ทีเหรอวิ6รอบไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวดู ulti ครับว่าจะเป็นยังไงและ ulti มันแล้วครับแล้วพุ่งต่อยเฮ้ยบูมไอ้เชี่ยโคตรเท่ เฮ้ยผมว่านี่มันเท่กว่าสุดนะสำหรับผมอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับครับใช้นี่ไปไปไปฮึบฮึบไปคนดูมาแล้วอ๋อปูม โคตรเท่ครับน้องๆเดี๋ยวจะมาดูว่า DPS เท่าไหร่นะครับ DPS การโจมตีแบบไม่มี ulti ก็25แล้วก็ลดพอจะใช้ ulti ลดเหลือไม่19พอ19ทีแล้วพอจะใช้ ulti ลดเหลือ17แล้วก็เพิ่มมา60 70เอาประมาณ80แล้วกันเพิ่มมาประมาณ5เท่านะ5ถึง6เท่าคือ ulti เนี่ย damage จะเพิ่มมา4ถึง5เท่าก็ถือว่าโอเคแต่ผมแนะนำว่าถ้า ulti เพิ่มมา6เท่าเนี่ยคือโอเคปุ๊บ ผมอันนี้ไม่ติดคีย์นะครับ damage เพิ่มมาน้อยมากครับประมาณ3เท่า 2-3 เท่าได้นะครับก็ถามว่าโอเคไหมก็จะบอกนะครับว่าถ้าตัวไหนนะครับโจมตีไวและใช้ ulti ไวเนี่ยจะ damage น้อยกว่าแต่ถ้าตัวไหนนะครับโจมตีแรงไม่ได้ถ้าตัวโจมตีแรงก็คือจะแบบว่าชาร์จอะคือตี7ครั้ง ulti เงี้ยอันนี้คือจะ ulti ช้าใช่ไหมแต่ว่าจะตีแรงนะครับต่อรอบหนึ่งนะครับคนดูโอเคประมาณนี้สำหรับ detail รายละเอียด ulti แต่ว่าสำหรับผมนะผมชอบมากนะสำหรับ Adam Shiny นะครับทุกคนอีกรอบนึงแล้วกันไป มันเท่จริงๆนะเว้ยแต่ว่า DPS มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สนมก็โอเค นะครับท่านผู้ชม ตีปกติที่20 20 19 23 20จะใช้ตีเหลือ17พอใช้ก็เพิ่มมาประมาณ30ทีนะครับเดี๋ยวจะลองดูของทางด้านของตัวนี้นะครับว่าเท่าไหร่รู้เท่ากันเลยนะครับเทียบกันตรงๆเลยว่ามันจะเท่าไหร่นะครับไป อันนี้ตีเฉลี่ยนะครับเท่าๆกันแหละผมว่านะมันไม่น่าเกินนะเห็นไหม17ถึง20นะครับ30ก็อาจจะมีพุ่งเพราะติดขีอะไรอย่างงี้นะครับ แต่มันจะวัดกันตรงที่ ulti นะครับว่า ulti ตัวไหนมันจะแรงกว่ากันอุ้ย40พุ่งไปเยอะเหมือนกันนะโอเคครับมาเดี๋ยวจะดู ulti ว่าจะ ulti อดัมมากสุดติดขี80นะแต่ว่าธรรมดาประมาณ40 50อันนี้66 68ก็อดัมมากกว่าประมาณ10ทีนะครับก็ อ่ะอันนี้คือเมื่อกี้น่าจะติดคีด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ติดคีผมว่าถ้าผมคิดนะน่าจะน้อยกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองดูอีกรอบนึงนะคนดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือวัดกันตรงๆเลยนะครับว่าตัวไหนมันดีกว่านะครับปึ๊บ แต่ผมไม่ได้จับเวลาขอโทษด้วยละกันส่วนคลิปจับเวลาเนี่ยผมจะเอาเป็นเนี่ย50 60ก็อดัมน่าจะเก่งกว่าเยอะเลยนะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าไอจะเอาวัดกันเป็นเวลาว่าตัวไหนทำได้ดีกว่ากันจะรอดูคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะเอาตัวขาวธรรมดากับขาวธรรมดาซัดกันนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เรารีวิวใช้นี่2ตัวไปแล้วก็คือขี้เกียจวัดแบบว่าตัวไหนธรรมดาได้ดีกว่านะครับก็คลิปหน้าเป็นตัวขาวธรรมดาแล้วกันเพื่อเอาใจแฟนๆคนที่คนแบบว่าเพิ่งเล่นนะครับเพราะว่าคนเพิ่งเล่นเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไม่มีตัวคราฟใช้นี่2ตัวนี้หรอกครับแต่ว่าคนไหนที่แบบว่าเล่นนานแล้วน่าจะมีดังนั้นผมคิดว่าคลิปนี้ผมจะเอาใจคนที่เล่นนานแล้วดีกว่านะครับแต่คลิปหน้าผมจะเอาใจคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับจะได้ดูว่า2ตัวเนี้ยตัวไหนเนี่ยควรทำมากกว่ากันนะแต่อยากจะบอกว่าตัวนี้ใช้เงินเยอะมากนะครับสำหรับอดัมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหาง่ายกว่าอดัมนะครับแต่ว่าถ้าได้อดัมก็โอเคนะครับแต่จะมาดูว่าตัวไหนโหดกว่าแต่ก็ดูจากใช้ดีก็น่าจะรู้แล้วมั้งตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันตีกี่รอบนะครับ ulti แต่โดยเฉลี่ยแล้วโดยแบบว่าตอนที่ผมมองรอบๆนะครับก็คืออดัมโหดกว่านะครับดูแบบใช้นี่นะเอาง่ายคือตัวเนี้ยตีประมาณ8รอบปะวะที่ผมไม่รู้นะ10รอบไม่รู้แต่ตีนานกว่าอดัมเยอะนะครับท่านผู้ชมครับก็ เรียกได้ว่ามันตีเยอะแต่ damage มันไม่ได้แรงกว่าเลยนะก็คืออดัมมันโหดกว่าตรงๆนั่นแหละครับก็สำหรับผมคิดประมาณนี้ละกันโอเคเดี๋ยว2 10เท่ากันเลยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่ามันตัวเท่ากันยักยักบึ้มบึ้มเหมือนกันเลยนะเห็นไหมโคตรจับโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้มันตีพร้อมกันดูนะครับยังไงอดัมก็เนี่ยอดัมมันเดี๋ยวผมจะดูว่าอดัมใช้ ulti กี่ครั้งถ้าอดัมใช้ ulti 2ครั้งนะครับก็ชัดเจนเลยนะครับว่าอดัมเก่งกว่าไอ้ตัวเนี้ยแบบเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เอาดูนะ1 2อดัมเหมือนจะใช้ ulti 2รอบเลยนะเว้ย2รอบอดัมใช้ ulti 2รอบปุ๊บอดัมใช้ ulti ได้2รอบครับคนดูหุ้ย วัดกันตรงๆนะอันนี้ใจแอน2ตัวเลยนะครับเลเวล210เหมือนกันและอยากจะบอกว่าอดัมใช้ ulti ก็คือเอา2รอบแล้วกันแต่นี่ใช้ไปรอบเดียว และอดัมเหมือนจะแรงกว่าด้วยนะครับโอ้โหผมคิดว่าคลิปหน้าน่าจะรอลุ้นเลยครับว่า2ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันก็คือผมว่าน่าจะแบบ น่าจะไม่สูสีนะครับน่าจะขาดลอยเดี๋ยวจะดูว่าตัวไหนมันจะสูสีขาดลอยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะจับเวลาด้วยนะครับว่าตัวไหนจะทำเวลาได้ดีกว่ากันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้เรามาทดลองสำหรับตัว craft Shiny หรือว่ามารีวิว craft Shiny สำหรับเจ้าตัวอดัมนะครับว่ามันโหดหรือว่า skill เท่แค่ไหนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะก้าวไปสู่100,000 sub ไปพร้อมกันนะครับคนดูก็โอเคสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนเจอคลิปหน้า see ทุกคนบ๊ายบายครับผมน้องชายไปนะครับผม